ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าวัน อังคารนะครับ ของก็ค่อยๆน้อยลงทุกวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เหลือเป็นของเก่าติดมือนะครับ แล้วก็ แหมบางมีอาจจะมีบางองค์ที่ยังไม่เคยเอามาลงผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ไหนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่องค์แรกนะครับ เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับ จริงๆองค์นี้เป็นองค์ที่ว่าติดรางวัลแล้วก็ แหมผมไม่เอาใส่กล่องแล้วเอาใส่กล่องก็ ขายไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ เอามาปล่อยหลุดๆเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ ถ้าซื้อไปก็เดี๋ยวผมติดใบประกาศไปให้นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใบประกาศออกมาแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่ามีกล่องนะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ พอดีเอาใส่กล่องแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆอาจจะคิดว่าแพงกันนะครับ จริงๆก็เปิดหลักพันนะครับ ไม่แพง แล้วก็มาถึงพระสมเด็จของเรานะครับ เราเมื่อวานนะครับ ก็ปิดไปหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ มี ช่วงนี้พี่ๆ FC สมเด็จนะครับ เยอะนะครับ ก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นของเก่าที่ว่าพี่ๆอาจจะไม่ถูกใจนะครับ ก็ มาดูกันอีกนะครับเผื่อ ชื่นชอบกันนะครับ นี่ก็มีมาให้ดูไม่กี่องค์นะครับ3องค์นะครับ นะครับ ที่บอกนะครับก็ไม่เป็นนะครับ ขายรุ่นๆรั่วๆไปหมดเลยนะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับ คละกันไปนะครับ นะครับ องค์ที่3เผื่อมีพี่ๆท่านใดนะครับ เข้ามาและชื่นชอบนะครับ ในพระสมเด็จของผมนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่พระเก่าเก็บนะครับ แต่ว่า ก็เป็น ของเก่าๆที่ มีไว้นะครับ ที่ผมมีนะครับ ต่อมาขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ก็นี่ตัวเลขในมือนะพอดีก็ทำงานมานะครับ ในโรงงานพอดีทำกะดึกนะครับ เพิ่งเลิกงานก็เลยมาถ่ายพระให้พี่ๆชมกันดีกว่าเผื่อวันนี้ขายได้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ในการหารายได้ของผมนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ในพระเครื่องอยากจะสนับสนุนผมก็ สอบถามได้นะครับ <coughs> พระนางพญาแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เนื้ออะไรนะครับ เนื้อแปลกๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกุอะไรนะครับ กุนางพญาแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้เขาเล่นกันแบบไหนนะครับ มีราคาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นปั๊มนะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนนะครับ น่าจะเป็นปั๊มนะครับเดี๋ยวดูจากขอบข้างๆ เนี่ยข้างล่างเขาก็มีจาน มีเป็นจานนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า โอ้โห ไม่น่าเห็นนะครับ เขาจะมีเป็นจานของเขา กล้องไม่เห็นนะครับ เขาจะมีจานอยู่ บางๆนะครับ ต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยนะครับ หลวงพ่อโบยนะครับ ทีนี้ก็นานแล้วพอดีเปิดไปเจอใน อัพ <laughs> เปิดเจอในอัพอีกแล้วนะครับ นี่ถ้าพี่ๆสนใจชื่นชอบนะครับ นี่ งบน้ำอ้อยนะครับ ต่อมาเป็นก็ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเครื่องรางหรือเปล่านะครับ เป็น สิงห์หล่อนะครับ ไม่แน่ใจว่าสำนักไหนนะครับ ถ้าพี่ๆ FC นะครับ สนใจชื่นชอบทักมาได้นะครับ ตัวนี้เคยลงไปนานแล้วนะครับ แต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ต่อมาก็เป็นสแตมนะครับ หลวงพ่อเดิม อันนี้เหมือนเขาเป็นเหรียญแจกหรือเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับ สมัยนั้น นะครับ ชื่นชอบทักมาได้นะครับ ราคาไม่แพง จริงๆแล้วลงไปพี่ๆอาจจะ เห็นกันละ เห็นกันบ่อยๆนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้ามือสั่น อยากชมรูปเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับ โอ้นี้ก็เห็นกัน น่าจะ3คลิปแล้วมั้งเนี่ย เดือนนี้รู้สึกว่าจะลงไปแล้ว3รอบนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ มีเส้นสังวาน พี่ๆ FC บางท่านก็บอกว่าเนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เก่านะครับ ไม่กระด้าง ต่อมาก็เป็นพิมพ์ขี้ตาเก่าๆนะครับ วันนี้ก็เป็นหนึ่งใน องค์ที่หลุดจองนะครับ แล้วก็อยู่กับผมมานานแสนนานนะครับ อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ ขออภัยนะมือโดนกล้องนะครับ นี่เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ ชื่นชอบทักมาได้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมา ก็ขออภัยนะครับถ้าพูดน้อยเพราะดีก็เพลียจากเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ แหมเช้านี้เผื่อจะขายได้นะครับ <laughs> นี่ถ้าลงกันจนเบื่อแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็เดี๋ยวจะพาชมตลาด พระแถวๆอยุธยานะครับ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะหาโอกาสไปถ่ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็เป็นเครื่องรางนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ อันนี้เขาก็มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่ามันเป็นเมล็ดอะไรสักอย่างนี่แหละครับเนี่ย ที่เกิดกลายพันธุ์หรืออะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้แล้วเป็นเมล็ดอะไรนะครับ ถ้าใครชอบนะก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าชอบก็อุดหนุนได้นะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ขอคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ